สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะขอแนะนำสนามบินภายในประเทศในเมืองโอซาก้าที่ชื่อสนามบินอิทามินะคะ เป็นสนามบินที่นักท่องเที่ยวอาจจะไม่คุ้นหูกันมากนัก การเดินทางไปสนามบินอิทามิก็สะดวกมากๆ โดยเราไปขึ้นรถ Airport Limousine Bus ที่จะจอดอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนัมบะได้เลย ค่าโดยสารคนละ 650 เยนค่ะ การชำระเงินก็เพียงแค่สแกน IC Card ที่เครื่องสแกนข้างคนขับ ใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 20 นาทีก็จะถึงสนามบินอิทามิค่ะ จุดขึ้นลง Airport Limousine Bus ไปสนามบินอิทามิ รวมถึงตารางเวลาเดินรถและค่าโดยสาร เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามลิงก์ที่แปะอยู่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เรามาถึงสนามบินภายในประเทศอิทามิเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์บินของเราวันนี้ก็คือจะบินสายการบิน ANA จากโอซาก้าไปลงที่ฮาเนดะ แล้วก็ต่อเครื่อง United Airlines เพื่อบินกลับอเมริกาค่ะ เมื่อเรามาถึงเคาน์เตอร์สายการบิน ANA เพื่อทำการเช็คอินจากโอซาก้าไปยังโตเกียวฮาเนดะนะคะ ทางเจ้าหน้าที่สายการบินก็ถามขึ้นมาว่า เราต้องการที่จะเช็คอินพร้อมกระเป๋าเดินทาง ไปยังปลายทางถึงอเมริกาเลยไหม ซึ่งเราก็เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าสายการบินที่เราบินจากโอซาก้ามายังโตเกียวมันคือสายการบิน ANA ส่วนสายการบินที่เราจะบินจากโตเกียวไปยังอเมริกา มันคือสายการบิน United Airlines ซึ่งเราก็ได้ถามย้ำกลับไปยังเจ้าหน้าที่สายการบินว่าทำได้ด้วยเหรอ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สายการบินก็ได้ยืนยันกลับมาว่า ทำได้ หากเราต้องการเขาก็จะสามารถปริ้นบัตรโดยสารที่นั่งของสายการบิน United Airlines ให้เราได้ทันทีเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องขอบอกว่า เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากแล้วก็เป็นความประทับใจมาก ที่มันทำให้เราไม่ต้องมาพะวงเกี่ยวกับการต้องไปเช็คอินใหม่ ที่สนามบินโตเกียวฮาเนดะกับสายการบิน United Airlines อีกครั้งหนึ่ง ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ มีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า ฝากคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ใต้คลิปให้หน่อยนะคะ สนามบินอิทามิเป็นสนามบินภายในประเทศที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ดูใหม่มาก ผู้คนก็ไม่พลุกพล่าน ที่แปลกตาก็คือ บริเวณที่นั่งรอขึ้นเครื่อง บางโซนเขาจะจัดเป็นโซนโต๊ะทำงานเอาไว้ให้ ซึ่งเป็นไอเดียที่แปลกตามากค่ะ
We kindly ask all passengers on this flight to go to the gate number 11. We apologize for any inconvenience.
ระหว่างรอเวลาขึ้นเครื่องเราก็เดินหาซื้อของที่ระลึก ของฝาก ขนมประจำท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองโอซาก้าได้ที่สนามบินเช่นกันนะคะ ขอบอกว่าแค่แพคเกจจิ้งขนม ก็น่ารักมาก สวยงามดึงดูดให้เราต้องซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็ห้ามพลาดนะคะ เพราะมีขายที่สนามบินโอซาก้าเท่านั้นค่ะ เมื่อเครื่อง Take off นะคะ ก็จะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติค่ะ นักบินก็จะบินวนให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ ของเมืองโอซาก้านะคะ บินจากโอซาก้าไป โตเกียวฮาเนดะนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 50 นาที ก็จะถึงสนามบินโตเกียวฮาเนดะค่ะ บินมาได้เกือบครึ่งทางนะคะ ถ้าที่นั่งของเราอยู่ด้านซ้ายของตัวเครื่อง เราจะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิตลอดทาง
気温は12度です。どうぞお化粧水の使用はお早めにお済ませください。
สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆ แล้วก็ประทับใจมากๆ กับสายการบิน ANA ก็คือวิดีโอสาธิตอุปกรณ์ แล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นวิดีโอที่น่ารักมากๆ เป็นการนำตัวละครในกลุ่มของโปเกมอนมาเป็นส่วนหนึ่ง ของการสาธิตในวิดีโอนี้ด้วย การใช้สัญลักษณ์ภาพต่างๆ ก็ง่ายต่อการเข้าใจมากๆ แล้ว ก็ เป็นที่ดึงดูด
ゴム紐は頭にかけ、長さを調節します。
ความสนใจได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเด็ก
Put the elastic band over your head and adjust it by pulling the ends.
หรือว่าผู้ใหญ่นะ คะ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจในภาษา
乗務員に備える姿勢をとります。
In an emergency,
ญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษในวิดีโอเลย
brace for impact.
แค่ดูวิดีโอไปเรื่อยๆ
非常口は飛行機の左右両側にあります。
ภาพต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆตัวละครต่าง
内側の非常口を確かめください。
Emergency exits are located on both sides of the aircraft.
ๆ จะแสดงออกมาให้เราเข้าใจได้ง่ายมากเลยค่ะ
Check your nearest exits.
乗務員の指示に従い行動してください。
Remain seated and wait for instructions.
脱出時の撮影は禁止です。
Photography is prohibited during evacuation.
手荷物は一切持たないでください。脱出の妨げやスライドを破損する恐れがあります。
Leave all baggage behind as it may hinder evacuation or damage the slide.
ハイヒールは脱いでください。先の尖ったものはスライドを破損する恐れがあります。
Remove high-heeled shoes and other items with sharp points as these may damage the slide.
両腕を前に伸ばし、上体を反って滑ります。
Put both arms out, sit up straight, and slide down.
お願いします。
Assist other passengers after sliding down.
すぐに飛行機から離れます。
Move away from the aircraft immediately.
救命衣は座席の下、または横にあります。
The life vest is under or beside your seat.
頭からかぶり、両方の金具を留め金にかけ、左右に引いて締めます。
Slip the life vest over your head, fasten the buckles, and tighten the straps.
非常口または翼の上で前の引き手を強く引いて膨らませます。
Inflate the life
吹きます。
If you need more air, blow into the tubes.
お子様用の救命衣は必要時、客室乗務員がお配りします。
Necessary, cabin attendants will provide you with infant life vests.
座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。
Please look at the safety instructions card in your seat pocket.
お手伝いが必要なお客様はお知らせください。その他ご質問がありましたら、客室乗務員にお尋ねください。
If you require assistance or have any questions, please contact a cabin attendant.
เรามาถึงสนามบินภายในประเทศโตเกียวฮาเนดะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในกรณีที่เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องระหว่างประเทศ เราจะต้องนั่งรถ shuttle bus เพื่อเปลี่ยน terminal ไปยัง terminal ระหว่างประเทศ ซึ่งรถบัสเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังอาคารระหว่างประเทศต่อ Connecting Flight จบทริปญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง LilythaiUSA ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ